สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาสำรวจสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆของฮุนเซน ผู้นำที่อยู่ในอำนาจมายาวนานที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะในอาเซียน ซึ่งข้อมูลที่เราได้รับมาล่าสุดเนี่ยชี้ว่าเขากำลังเผชิญกับแรงกดดันที่หนักหน่วงมากๆเลย อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยทั้งจากภายในประเทศเอง แล้วก็จากสายตาของนานาชาติด้วย
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากข้อความตัดตอนที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะครับ ที่พยายามจะอธิบายความท้าทายหลาย ๆ ด้านเลยที่ฮุนเซนกำลังเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกไม่มั่นคงภายในพันธมิตรที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้ว การเกิดขึ้นของขั้วอำนาจใหม่ ๆ ที่มาท้าทาย แล้วก็แน่นอนครับ แรงกดดันจากต่างประเทศที่ดูเหมือนจะเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อย ๆ
ค่ะ แล้วภารกิจของเราในการคุยกันวันนี้คืออะไรคะ
ครับ สิ่งที่เราจะพยายามทำความเข้าใจกันวันนี้ก็คือ พลวัตของอำนาจที่กำลังเปลี่ยนแปลงในกัมพูชา ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาใช้กรอบแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องผลกรรม หรือผลของการกระทำทางการเมืองในอดีต มาอธิบายสถานการณ์ปัจจุบัน เราจะมาดูกันครับว่าแนวคิดนี้มันช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับฮุนเซนตอนนี้ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ ผลกรรมทางการเมือง งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเลยดีกว่านะคะ คือสภาวะภายในใจของผู้นำเอง มีการพูดถึงภาพของฮุนเซนที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไป จากเดิมที่ภาพลักษณ์แข็งแกร่งมาก เหมือนเป็นผู้นำเหล็ก แต่ข้อมูลตอนนี้กลับบอกว่ามีความรู้สึกไม่มั่นคงซ่อนอยู่ลึกๆ มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่ถูกหยิบยกมาเลย คือการสั่งให้ทหาร แล้วก็มีรถถังจำนวนมาก มาประจำการล้อมรอบบ้านพักส่วนตัว อันนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ครับ การกระทำแบบนี้เนี่ย ถ้าดูตามการตีความในข้อมูลที่เรามีนะครับ มันไม่ได้สะท้อนว่ามีภัยคุกคามจากข้างนอกที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่กลับถูกมองว่าเป็นการสะท้อนความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรง ต่อคนรอบข้างหรือคนภายในด้วยกันเองมากกว่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับธรรมชาติของอำนาจแบบรวมศูนย์นะครับ ที่สุดท้ายมักจะนำไปสู่ความหวาดระแวง มีการอ้างอิงถึงความเห็นจากคนนอกอย่างคุณไพศาลพืชมงคล อดีตที่ปรึกษาในไทย ที่มองว่าสถานการณ์ของฮุนเซนตอนนี้กำลังถึงจุดที่เรียกว่าอยู่ไม่ได้แล้วด้วยแรงกดดันรอบด้านจริง ๆ
อ๋อ ค่ะ แล้วข้อมูลยังให้ภาพที่น่าคิดต่อไปด้วยนะคะว่าอำนาจที่เคยใช้ควบคุมคนอื่นอย่างเข้มแข็งมากๆเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนกับกลายเป็นกรงขังที่ผู้นำสร้างขึ้นมาขังตัวเองซะงั้นทำให้ติดอยู่ในความโดดเดี่ยว วิตกกังวลไปหมดเลย มีรายงานถึงขั้นว่าส่งผลต่อการนอนหลับพักผ่อนด้วยนะคะ มันเหมือนภาพสะท้อนเลยว่า ยิ่งคุมอำนาจไว้แน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น
ครับ ซึ่งถ้าเรามองผ่านเลนส์ของผลกรรมที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อเนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าคนที่เคยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกครองกำลังต้องมาเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นเสียเอง มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์ทางการเมืองที่คาดเดาได้ เมื่อกลไกที่เคยใช้ได้ผลดีมาตลอด มันเริ่มส่งผลย้อนกลับมาหาผู้ใช้เอง ความหวาดระแวงมันกลายเป็นเงาตามตัวไปแล้ว
เป็นมุมมองที่ชวนคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วจากความรู้สึกภายในของผู้นำมันก็ส่งผลเชื่อมโยงมาถึงเรื่องความสัมพันธ์กับพันธมิตรด้วยใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น ประเด็นเรื่องความภักดีที่ถูกสร้างขึ้นบนฐานของอำนาจ แล้วก็ความกลัวเนี่ย มันเปราะบางกว่าที่เราคิด พอสัญญาณของอำนาจเริ่มสั่นคลอน หรือดูไม่มั่นคงเหมือนเดิม ความรู้สึกอื่น ๆ เช่น ความไม่พอใจที่เคยเก็บกดไว้ หรือความต้องการการเปลี่ยนแปลง มันก็อาจจะเริ่มผุดขึ้นมาได้
ใช่ครับ และในบริบทนี้เองข้อมูลที่เรามีอยู่ได้ให้ความสำคัญกับบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษเลย คือเตียบัญ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมาอย่างยาวนานมาก ถือเป็นผู้มีบารมีสูงในกองทัพ แล้วก็เป็นบุคคลที่สังเกตการณ์การเมืองกัมพูชามานานหลายสิบปี ข้อมูลมองว่าเขาเป็นเหมือนผู้ที่ เฝ้ารอจังหวะอย่างเงียบๆท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองในตอนนี้ บทบาทและความสัมพันธ์ของเขากับกองทัพทำให้เขาเป็นตัวแปรที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ
และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ แหล่งข้อมูลระบุว่าเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของเตียบันแล้วนะคะ มีการไปพบปะกับผู้นำกองกำลังต่างๆ มีการพูดคุยกับนายทหารระดับสูง แต่จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ มีรายงานว่าในการพูดคุยเหล่านี้ ไม่มีการเอ่ยถึงชื่อฮุนเซนเลยแม้แต่น้อย
อือหือ
การไม่พูดถึงนี่แหละค่ะที่มันส่งสัญญาณดังมากในทางการเมือง มันคือการเว้นช่องว่างที่เต็มไปด้วยความหมายจริง ๆ
ครับ ประเด็นนี้มันตอกย้ำแนวคิดทางรัฐศาสตร์เลยนะครับ ที่ว่าความท้าทายที่อันตรายที่สุดต่อระบบอำนาจนิยม มักจะมาจากรอยร้าวภายในวงอำนาจเอง ไม่ใช่แค่จากศัตรูภายนอกเสมอไป การกระทำในอดีตของฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับผู้เห็นต่าง หรือการจำกัดบทบาทของคู่แข่งทางการเมือง อาจจะกำลังสร้างแรงผลักดันให้เกิดการท้าทาย จากคนที่เคยอยู่ใกล้ชิด หรือคนที่เคยถูกกีดกันก็เป็นได้ นี่อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของผลกรรมที่ข้อมูลพูดถึง คือผลจากการกระทำในอดีตกำลังก่อตัวเป็นความท้าทายในปัจจุบันนั่นเองครับ
ผลของการกระทำกำลังย้อนกลับมา ในรูปแบบของพันธมิตรที่ไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะมีผู้ท้าชิงอำนาจผุดขึ้นมาจากในวงล้อมเอง แต่แรงกดดันไม่ได้มีแค่จากภายในเท่านั้นใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันจากภายนอกประเทศด้วย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้าน แม้จะถูกกดดันจนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ แต่เขาก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอด และล่าสุดคือการประกาศจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่ารัฐบาลกัมพูชาอิสระ หรือว่ารัฐบาลเงาขึ้นมา
ครับ การประกาศตั้งรัฐบาลเงาในต่างแดนแบบนี้เนี่ยแม้ในทางปฏิบัติอาจจะยังไม่มีอำนาจบริหารโดยตรงเลยก็ตาม แต่มันมีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ และทางการทูตอย่างมากเลยนะครับ มันคือความพยายามสร้างเวที สร้างพื้นที่ให้เสียงของกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบปัจจุบัน ทั้งในและนอกประเทศ ให้ได้รับการรับฟังจากนานาชาติ เป็นการท้าทายความชอบธรรมของรัฐบาลฮุนเซนในเวทีโลกโดยตรงเลยทีเดียว
และดูเหมือนว่าเวทีโลกก็เริ่มตอบสนองมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลระบุว่ากลุ่มประเทศตะวันตก องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆ รวมทั้งสื่อชั้นนำระดับโลก ก็เริ่มหันมาให้ความสนใจ แล้วก็ตั้งคำถามกับสถานการณ์ในกัมพูชาอย่างจริงจังมากขึ้น ชื่อของฮุนเซนที่ครั้งหนึ่งอาจจะถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพแบบเข้มงวด ตอนนี้ในสายตาของหลาย ๆ ฝ่าย กลับกลายเป็นภาพแทนของความกลัวแล้วก็การจำกัดสิทธิเสรีภาพไปแล้ว
ใช่ครับ ถ้ามองในมุมของผลกรรมอีกครั้งตามที่แหล่งข้อมูลนำเสนอนะครับ ก็คือความพยายามในอดีตที่จะควบคุมข้อมูลข่าวสาร ปิดกั้นสิ่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็จำกัดพื้นที่ทางการเมืองภายในประเทศเนี่ยกำลังเผชิญกับการตอบโต้จากภายนอก ผ่านการเปิดโปงแรงกดดันทางทูต และการจับตามองจากประชาคมโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากกว่าเดิมมากๆ เหมือนกำแพงที่เคยสร้างไว้มันเริ่มมีรอยร้าว แล้วข้อมูลจากภายนอกก็ทะลักเข้ามาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ภาพทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งความไม่มั่นคงภายใน รอยร้าวในกลุ่มพันธมิตร แล้วก็แรงกดดันจากนานาชาติ มันดูเหมือนจะนำเราไปสู่คำถามสำคัญว่า นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของกัมพูชาแล้วหรือยัง แหล่งข้อมูลสรุปภาพรวมไว้น่าสนใจมากค่ะว่า แม้ฮุนเซนจะยังคงอยู่ในตำแหน่ง แต่ดูเหมือนว่าอำนาจที่แท้จริง หรือความชอบธรรมในสายตาประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กำลังลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มกล้าแสดงออกมากขึ้น ไม่ได้อยู่ในความกลัวแบบเดิมๆแล้ว
ครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่ในกัมพูชาเท่านั้น แต่มันกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเลยทีเดียว กัมพูชากลายเป็นจุดที่หลายฝ่ายกำลังจับตามอง ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย เวียดนาม รวมถึงมหาอำนาจอย่างจีน สหรัฐ ยุโรป ต่างก็กำลังประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะทิศทางของกัมพูชาหลังจากนี้ ย่อมส่งผลต่อสมดุลอำนาจและเสถียรภาพในอาเซียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
มีสัญญาณที่น่าสนใจจากภายในด้วยนะคะ ที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น คือเริ่มมีการพูดถึงคำว่า การเปลี่ยนผ่านอย่างสันติ ซึ่งเป็นวลีที่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ในยุคที่อำนาจของฮุนเซนยังแข็งแกร่งมากๆ และชื่อของเตียบันตรางก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงบ่อยครั้งขึ้น ในฐานะที่เป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวกลาง หรืออาจจะมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเปลี่ยนผ่านหากมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่สำหรับอนาคตของกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังมีความหมายต่อภูมิภาคโดยรวมด้วย เพราะเมื่อประเทศหนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองแบบอำนาจนิยมมายาวนาน เริ่มแสดงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง หรือการท้าทายอำนาจเดิม มันอาจจะส่งผลกระทบ หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันได้นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลย
แหล่งข้อมูลยังทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่ชวนให้ขบคิดต่อไปด้วยค่ะว่า บางทีการสิ้นสุดอำนาจของฮุนเซน อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการรัฐประหารหรือการล้มล้างด้วยกำลัง แต่อาจจะเป็นการล่มสลายในใจของประชาชนไปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่คือโครงสร้างอำนาจที่รอวันเปลี่ยนแปลง ในอนาคต เรื่องราวของเขาอาจจะถูกจดจำในฐานะบทเรียน หรือคำเตือนเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจ ที่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากปราศจากความชอบธรรม และการยอมรับจากประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ ถ้าจะสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพลวัตของอำนาจที่กำลังอยู่ในช่วงอาจจะเรียกว่าขาลงของฮุนเซน แหล่งข้อมูลที่เราพิจารณากันวันนี้เนี่ยได้เชื่อมโยงสถานการณ์นี้เข้ากับแนวคิดเรื่อง ผลกรรม หรือผลสะท้อนจากการกระทำในอดีตของเขาเอง ทั้งการใช้ความกลัว การสร้างความหวาดระแวง การจัดการกับคู่แข่ง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้กำลังนำไปสู่ความโดดเดี่ยว ความไม่ไว้วางใจจากคนใกล้ชิด พันธมิตรที่ไม่มั่นคง แรงกดดันจากนานาชาติ และที่สำคัญที่สุดคือ การที่ประชาชนเริ่มไม่กลัวเหมือนเดิมแล้ว
ใช่เลยค่ะ เราได้สำรวจองค์ประกอบสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งความกลัวที่ดูเหมือนจะย้อนกลับมาสู่ตัวผู้ใช้เอง การปรากฏตัวของทางเลือกหรือผู้ท้าชิงใหม่ๆ ทั้งจากภายในอย่างเตียบัญ และจากภายนอกอย่างรัฐบาลเงาของสมรังสี แรงกดดันจากเวทีโลกที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และเสียงของประชาชนที่เริ่มดังขึ้น แล้วก็กล้าหาญมากขึ้นด้วยนะคะ
การที่ความกลัวซึ่งเคยเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในการควบคุมทางการเมืองมานานหลายทศวรรษกำลังค่อยๆ จางหายไป หรือนี่ประสิทธิภาพลดลง มันมีความหมายอย่างไรต่ออนาคตของชาติอย่างกัมพูชา และมันจะเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ หรือในทางกลับกันอาจจะสร้างความท้าทายในรูปแบบใหม่ๆ อะไรขึ้นมาบ้าง เมื่อผู้คนเริ่มที่จะไม่กลัว และกล้าที่จะจินตนาการถึงอนาคตที่แตกต่างไปจากปัจจุบัน